ถ้าหากว่า มีหน่วยงานประสานท่านไปเนี่ยว่าสามารถที่จะจัดหาเตียงนะครับในการที่จะนำท่านไปตรวจประเมินแล้วก็ดูแลแล้วเนี่ยนะครับขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าการที่ท่านปฏิเสธนะครับอาจจะมีผลกระทบนะครับกับการบริหารจัดการเตียงในผู้ป่วยที่ยังรออยู่ก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติของเรานะครับสพฉ.เนี่ยเรารับภารกิจจากส่วนกลางภารกิจของเราก็คือเมื่อมีผู้ป่วยที่มีการประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยหมายความว่าเป็นผู้ป่วยที่แม้ว่าจะติดเชื้อนะครับแต่ว่ายังไม่มีอาการที่แย่ลงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยนะครับหน่วยงานกลางเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น 1668 1330 นะครับหรือหน่วยงานอื่นๆที่มีหน้าที่ในการหาเตียงเนี่ยส่งรายชื่อมาที่เราเนี่ยเราก็จะดำเนินการ จัดหาประสานรถพยาบาลหรือว่ายานพาหนะที่มีความเหมาะสมไปรับผู้ป่วยที่บ้านตามข้อมูลที่เราได้มาแล้วก็นำไปส่งยังโรงพยาบาลปลายทาง เมื่อเราได้รับแจ้งมาเราก็จะใช้เวลาระยะหนึ่งในการที่จะโทรกลับไปสอบถามผู้ป่วยโทรไปยืนยันข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยบางทีเราอาจจะโทรกลับไปไม่ติดเลยก็ได้นะครับหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะไปโรงพยาบาลแล้วเป็นข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่ส่งมานี่ก็จะมีการ recheck เราก็จะมา grouping โซนที่อยู่ใกล้กันบางทีอยู่ใกล้กันแต่โรงพยาบาลปลายทางคนละที่นะเราก็ต้องเป็นเอาคนละหน่วยไปส่งเราก็จะประสานไปยังรถพยาบาลที่มาลงทะเบียนกับเราว่าให้ไปรับผู้ป่วยในโซนนั้นโซนนี้นะคะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดงนะครับที่มีอาการแย่เนี่ยศูนย์เอราวัณก็จะจัดรถเราเรียกว่ารถพยาบาลฉุกเฉินนะไปรับผู้ป่วยซึ่งลักษณะก็จะเป็น1ต่อ1ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยบางทีรถ1คันเนี่ยเข้าไปนั่งได้ 4-5 คนก็มีแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยจะเป็น1ต่อ1อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการแพทย์ฉุกเฉินยังมีเหมือนเดิมครับสามารถที่จะช่วยพยุงชีวิตได้เหมือนเดิมแต่ว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีการแต่งกายที่รัดกุมนะครับในส่วนของการป้องกันการติดเชื้อรถพยาบาลก็ต้องมีการซีลนะครับคล้ายๆกันครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนสพฉ.เราเนี่ยไม่ได้มีรถเป็นของตัวเองแต่เป็นหน่วยงานที่กำกับมาตรฐานประสานงานแล้วก็ทำให้ระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในภารกิจเนี้ยตั้งแต่ที่เราได้รับมอบหมายมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับรถพยาบาลจากบริษัทโรงพยาบาลเอกชนมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยนะครับที่เป็นหน่วยงานสกอตทั้งในกทมเองก็ดีนะครับทั้งจากจังหวัดใกล้เคียงหรือต่างจังหวัดนะครับในภาคอีสานที่ส่งมาเนี่ยครับก็ส่งรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ยมาช่วยในภารกิจของเรา มีผู้มีจิตศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่านักธุรกิจเนี่ยเห็นภารกิจของเราก็มอบรถตู้มาให้เราเนี่ยแล้วท่านก็มีความกรุณาในการซีลรถให้เราด้วยนะครับปิดกั้นอะไรให้เรียบร้อยให้มันมีความพร้อมในการให้รถมาร่วมในภารกิจนี้กับเรา ปัจจุบันก็มีมาร่วมกับเราเนี่ยทั้งหมด 35 คันด้วยกัน ยอดในแต่ละวันเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปตามรายชื่อที่เราได้รับมา แต่ว่าเราก็สามารถที่จะจบภารกิจได้นะในทุกวัน ถ้าเราประสานไปแล้ว confirm แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการทีมไปรับได้หมด ตอนนี้การบริหารจัดการเตียงนะครับจะเป็นหน้าที่ของทางส่วนกลางทางกรมการแพทย์นะครับทางสปสช.นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้ท่านทำงานกันอย่างหนักครับในการที่จะบริหารจัดการเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ออกจากบ้านนะครับไปทำการตรวจประเมินกักตัวแล้วก็ทำการรักษาเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีแดงนะครับที่มีอาการแย่ลงนะครับต้องบอกว่าหน่วยงานที่ทำงานอยู่ณขณะนี้ทุกๆหน่วยงานนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามที่จะปรับระบบนะครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่มีอาการแย่นะครับจะสามารถเข้าถึงการช่วยชีวิตแล้วก็รักษาเนี่ยได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ณขณะนี้มีปัญหาอยู่บ้างในกรณีที่ประสานงานกับคนไข้นะครับบางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ปฏิเสธที่จะไปโรงพยาบาลสนามท่านก็อาจจะขอตัดสินใจดูก่อนในการที่จะเดี๋ยวเขาจะประสานหาเตียงหาที่โรงพยาบาลเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางรายวันนี้ บอกว่าวันนี้ไม่ไปพรุ่งนี้อาการแย่ลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องวิงวอนไปยังผู้ป่วยนะครับว่าถ้าหากว่า มีหน่วยงานประสานท่านไปเนี่ยว่าสามารถที่จะจัดหาเตียงนะครับในการที่จะนำท่านไปตรวจประเมินแล้วก็ดูแลแล้วเนี่ยนะครับขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพราะว่าการที่ท่านปฏิเสธอาจจะมีผลกระทบกับการบริหารจัดการเตียงในผู้ป่วยที่ยังรออยู่ก็เป็นได้ ต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณทางจิตอาสาทางพี่น้องกู้ชีพกู้ภัยนะทีมสกอตแล้วก็ภาคประชาชนนะที่ติดต่อเข้ามานะครับก็ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์แจ้งความต้องการนะครับในการที่จะมาร่วมนะครับมาร่วมกิจกรรมหรือว่ามาตรงนี้นะครับก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้ในวันแรกท่านก็จะต้องเข้ามาฟังคำชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในการออกไปรับผู้ป่วยนะครับร่วมกับทางสพฉ.ของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีการทบทวนฝึกอบรมนะครับการใส่ถอดชุดป้องกัน PPE นะครับทำอย่างไรให้ปลอดภัยรวมไปถึงมีการตรวจสภาพความพร้อมของรถของท่านที่จะนำไปใช้รับผู้ป่วยว่ามีสภาพความพร้อมอย่างไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแจกจ่ายชุด PPE บางส่วนที่เรามีอยู่นะได้รับบริจาคมาหรือว่าเราจะซื้อมาเนี่ยนะครับให้กับรถที่มาวิ่งนะไปประจำตามจุดต่างๆในโซนต่างๆทั่วกทม.กรณีที่มีภารกิจเราก็จะจ่ายงานไปทางวิทยุสื่อสารทางแอปพลิเคชัน LINE หรือว่าโทรศัพท์แจ้งไปในวันต่อไปถ้ามีทีมใหม่เข้ามากระบวนการก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกวัน